คุณผู้ชมครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ยังอยู่ที่นครราชสีมาแต่ว่านี้เป็นเรื่องของคุณแม่ที่มีการโพสต์ภาพลูกครับผมไปดูภาพลูกก่อนภาพน้องกาฟินหรือว่าเด็กชายพาคินอายุ3ขวบนะครับมือซ้ายของน้องโดยเฉพาะตรง
อืม
หลังฝ่ามือกับข้อมือเนี่ยคุณผู้ชมดูลักษณะมือน้องนะฮะ
อะฮะ
มันจะมีเป็นเหมือนกับตุ่มพองขึ้นมาแล้วเป็นตุ่มขนาดใหญ่มากเป็นตุ่มน้ำ
ตุ่ม คือ เหมือนถูกอะไรน้ำร้อนลวกมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คล้ายๆกับถูกลวกแต่ความเป็นจริงคือน้องไม่ได้ถูกลวกนะครับน้องไม่สบายแล้วคุณแม่พาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เออ ค่ะ
ในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็น้องเนี่ยคือทางโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็วินิจฉัยว่าต้องให้น้ำเกลือนั่นแหละ แต่หลังจากแทงเข็มให้น้ำเกลือเนี่ยไปที่มือน้องแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันบวมขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่บุคลากรแพทย์เนี่ยเขาแทงน้ำเกลือผิดคือแทงไม่เข้าเส้น แต่ไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับจนกลายเป็นมันบวมในลักษณะแบบนี้แต่เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วถามว่าโรงพยาบาลทำยังไงโรงพยาบาลก็เข้าเยี่ยมน้องกาฟินนั่นแหละ
ค่ะ อือฮึ
ไปเยี่ยมแล้วก็ไปบอกคุณแม่บอกลบโพสต์หน่อยนะ
เอ๊ะ
คุณแม่ก็เลยบอกไม่แน่ใจว่ามาเยี่ยมเป็นหลักหรือจะมาบอกให้ลบโพสต์เป็นหลักเพราะคุณแม่เนี่ยเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ก็ยังไม่ได้มีการรับผิดชอบล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปเจอกับคุณแม่วิชุดาท่านนี้แล้วนะครับคุณแม่บอกว่าวันที่พาลูกไปโรงพยาบาลวันนั้นคือน้องป่วยเป็นไข้แล้วก็ท้องเสียอาเจียน
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนนะฮะนอนให้น้ำเกลือ
อืม
แต่พอแทงน้ำเกลือเสร็จแล้วลูกเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เอาล่ะหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ย ก็โรงพยาบาล
ค่ะ
ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเพียงแค่ขอให้ลบโพสต์อย่างเดียว ทีนี้โรงพยาบาลให้เหตุผลว่าคุณแม่ควรจะลบโพสต์เพราะอะไรเพราะเรื่องนี้ถ้าแม่ไม่ลบ มันจะไปกระทบกระเทือนต่อสภาพจิตใจของบุคลากรแพทย์บุคลากรของโรงพยาบาล
หือ ใครไปเยี่ยมคุณแม่นะตัวแทนเหรอ
ตัวแทน
โอ้โฮคุณคำพูดคำจาคุณไปพูดกับคุณแม่เขา
อันนี้คุณแม่บอกอย่างนี้นะฮะ
โอ้โฮ <chuckles>
คุณแม่ก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ด้วย ทางเขาให้คุณแม่ไปด้วย
ตัวเองนะ ก็ไม่พร้อมที่จะพูด
โอเคแม่ก็รอที่ห้องพอกลับ
อืม
คุยกับทางโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
มาปุ๊บ น้องก็
ค่ะ
เพราะฉันเองก็เสียใจที่ลูกฉันเนี่ยข้อมือต้องมาเป็นแบบนี้
บวมแขนบวมตรงแขน แล้วหลังจากนั้นคือน้อง
เออ
มันไม่ได้ร้ายแรงมากนะแต่มันเป็นแผลนะครับเด็ก3 ขวบอ่ะ
ก็ ก็
อืม
รักษาตามอาการนะคะ
เอาฟังคุณแม่หน่อยนะครับ
ช่วง จากช่วงบ่ายถึงค่ำน้องน่าจะได้ให้น้ำเกลือนะคะคุณแม่เพราะว่าน้องไม่ยอมทานข้าวคุณแม่เห็นแบบนั้นก็เลยโอเคก็อยากจะให้น้องได้น้ำเกลือคิดอยากจะให้น้องได้ นอนให้น้ำเกลือสักคืนสองคืนในความคิดของคุณแม่ที่ผู้ช่วยเขามาช่วยเขามาดูเขามาวัดชีพจรแล้วทีนี้เขามาเจอว่าเอ้าทำไมมือน้องเขียวเริ่มม่วงแล้วแขนน้องเริ่มแบบตึงมันน่าจะเกิดจากที่น้องดิ้นแล้วเข็มมันหลุด แล้วเลยมันเลยทำให้แบบน้ำเกลือ มันไม่เข้าเส้นมันออกนอกเส้นเขาบอกคุณแม่แบบนี้คุณแม่ไม่สบายใจค่ะคุณแม่ก็เลยขอเขาออก แล้วทีนี้คือก็ บวม มันก็บวมมากค่ะ คือไม่อยากให้เกิดกับใครเลยแม้กระทั่งลูกของหนูหนูก็ยังไม่อยากให้เกิด คืออยากให้ ทาง โรงพยาบาลบุคลากรช่วยมี
ที่คุณแม่คาใจอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอเขาไม่ใช่คุณหมอขออภัยนะทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกประมาณว่ามันเกิดมาจากที่น้องกาฟินเนี่ยน่าจะ
ประสิทธิภาพมากแก่หน่วยงาน ช่วย
ค่ะ
ดิ้นด้วยเข็มได้หลุด
อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำเกลือเนี่ยมันไม่ได้เข้าเส้นนะฮะ
ค่ะ
ก็คุณแม่ก็บอกมันก็หลายอย่างอะเนาะแต่เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวเราก็พยายามติดต่อทางโรงพยาบาลอยู่นะแต่เห็นว่าทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ท่านกำลังรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่ก็ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายผู้สื่อข่าวเรายังอยู่ที่โรงพยาบาลนี้อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ คือตัวแทนคนที่ไปเยี่ยมคนแรกอะ
ครับ
ซึ่งไปเยี่ยมโดยที่ยังไม่ได้จะไปคุยว่าจะไปช่วยดูแลเพิ่มเติมยังไงกับแขนที่เด็กเป็นแบบนี้แล้วดันไปขอให้คุณแม่ลบโพสต์โดยให้เหตุผลที่บอกว่ากลัวกระทบใจบุคลากร
ที่น้องเป็น
คุณไม่นึกถึงใจแม่เด็กที่ลูกเขาป่วยอยู่เหรอใช่ไหมล่ะมันก็เกินไป
เดี๋ยวลองฟังอีกมุมหนึ่งจากทางโรงพยาบาลนะบอกช่วงบ่ายนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าท่านจะรักษาเคสเนี่ยเสร็จเร็วหรือเปล่า
ยังดีที่ดูคงไม่ร้ายแรงเนาะ
ครับ
นะคะ